แย้มจาดวิชานุสรณ์
นำสุนทรสถานการศึกษา
แหล่งความรู้ประสบการณ์เพื่อพัฒนา
สร้างปัญญาเยาวชนและคนไทย
ยาเสพติดเป็นปัญหาสำคัญที่ต้องเร่งดำเนินการแก้ไขอย่างจริงจัง ทั้งนี้เพราะปัญหายาเสพติดได้มีการแพร่ระบาดทั่วทุกพื้นที่ของประเทศไทย และทวีความรุนแรงมากขึ้นในทุกขณะ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงมีความห่วงใยต่อประชาชนชาวไทยเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะกลุ่มเด็กและเยาวชน จึงทรงรับเป็นองค์ประธานโครงการรณรงค์เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One โดยมีพระประสงค์มุ่งเน้นในกลุ่มเป้าหมายหลักคือ วัยรุ่นและเยาวชน สวัสดีค่ะ
พวกเราชมรม To Be Number One โรงเรียนแย้มจาดวิชานุสรณ์สำนักงานเขตบึงกุ่มกรุงเทพมหานคร
ดิฉันเด็กหญิงปริยภัสสุขสกุลเป็นประธานชมรมค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงนิชาอ่อนบุรีเป็นรองประธานชมรมค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงนางจำนงเป็นผู้จัดการศูนย์เพื่อนใจค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงสุภาพัฒน์ พรหมไพแสนเลขานุการชมรมค่ะ
โรงเรียนของเราได้จัดตั้งชมรม To Be Number One อย่างเป็นทางการเมื่อปลายปี 2566 ที่ผ่านมา เพื่อให้บรรลุเป้าหมายสำคัญของโครงการคือ เด็กและเยาวชนมีกระแสนิยม
เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด
มีภูมิคุ้มกันทางจิต คิดเป็น คิดดี มีคุณธรรม มีทักษะชีวิตที่เหมาะสม สามารถดำรงความเข้มแข็งในการต่อต้านการแพร่ระบาดของยาเสพติด มีส่วนร่วมในการป้องกัน ดูแลผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติด ผู้เสพ ผู้ติดให้ได้รับการช่วยเหลือเข้ารับการบำบัดรักษา
และเตรียมการเปิดศูนย์เชื่อใจ To be Number One เพื่อเป็นศูนย์กลางการให้คำปรึกษา ฝึกทักษะ แก้ปัญหา พัฒนา EQ ให้กับเยาวชนกลุ่มเสี่ยง ทางด้านสุขภาพจิตและยาเสพติด รวมทั้งพัฒนาศักยภาพให้มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น
ทางชมรม To Be Number One ได้ดำเนินการตามหลัก
3 ก 3 ยุทธศาสตร์
สู่เป้าหมายให้เยาวชนห่างไกลจากยาเสพติด มีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ 1. เพื่อสร้างกระแสค่านิยมไม่ให้เยาวชนยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด 2. เพื่อพัฒนาศักยภาพและคุณภาพของเยาวชนให้เป็นคนดี มีความเชื่อมั่นและภูมิใจในตัวเอง 3. เพื่อสนับสนุนเยาวชนและชุมชนให้จัดกิจกรรมที่มีประโยชน์ โดยการสนับสนุนของสังคม 4. เพื่อสร้างความเข้าใจและการยอมรับให้กับเยาวชนที่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติดให้กลับมาเป็นคนดีของสังคม 5. เพื่อเผยแพร่ความรู้การป้องกันและการแก้ไขปัญหายาเสพติดให้กับเยาวชนทั่วไป
ตรงกับคำขวัญของโครงการคือ
เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด
การเป็นหนึ่งทุกคนเป็นได้ เพราะทุกคนต่างมีดีอยู่ในตนเอง ค้นพบสิ่งที่ตนเองชื่นชอบ สนใจ และมีความถนัด สามารถฝึกฝนจนเป็นผลสำเร็จ ทำแล้วเกิดความเชื่อมั่น และเกิดความภาคภูมิใจในตนเอง เป้าหมายในการดำเนินงานของชมรมมีดังต่อไปนี้
1. ส่งเสริมความสามารถ กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออก และส่งเสริมความภาคภูมิใจ 2. ใช้สื่อ ดนตรี กีฬา ในการเข้าถึงเยาวชน และกระตุ้นให้เยาวชนเข้ามารวมกลุ่มกัน 3. สร้างความรู้และทักษะในการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด ซึ่งเป็นภูมิคุ้มกันสำคัญสำหรับเยาวชนให้ปลอดภัยจากปัญหายาเสพติด
4. ริเริ่มให้วัยรุ่นรวมกลุ่มกันเพื่อสร้างสรรค์กิจกรรมที่มีประโยชน์และมีความสุข 5. สร้างเครือข่ายที่มีศักยภาพเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ตามองค์ประกอบในการดำเนินงานของชมรม To Be Number One ประกอบด้วย
3 ก
3 ก ได้แก่
1 กรรมการ
1. กรรมการ ทางชมรม To Be Number One ได้คัดเลือกกรรมการเพื่อมาบริหารจัดการและดูแลชมรม 2.
2 กองทุน
กองทุน
กรรมการและสมาชิกเริ่มมีการหารายได้ให้กับชมรม โดยการระดมทุนจากการขายของและคิดค้นผลิตภัณฑ์ To Be Number One และจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย เพื่อสามารถดำเนินงานและสร้างกองทุนได้ในปีการศึกษาถัดไป
3 กิจกรรม
3. กิจกรรมเพื่อสนับสนุนให้สมาชิกใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เกิดความภาคภูมิใจ และมองเห็นคุณค่าของตนเอง อันเป็นหนทางห่างไกลยาเสพติด นอกจากการดำเนินงานในการจัดตั้งชมรม ทางชมรมของเรายังยึดติดตามหลัก
3 ยุทธศาสตร์
3 ยุทธศาสตร์ ในการดำเนินงานของชมรมอีกด้วย ประกอบคือ
ยุทธศาสตร์ที่ 1
ยุทธศาสตร์ที่
การรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและการสร้างกระแสที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ผ่านสื่อต่างๆ ทั้งไลน์ เฟซบุ๊ก และการประกวด To Be Number One Idol การเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด
ยุทธศาสตร์ที่
ยุทธศาสตร์ที่ 2
การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้กับเยาวชน การตรวจสารเสพติดในสมาชิกของชมรม การจัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ จัดกิจกรรมกีฬาต้านยาเสพติด อบรมให้ความรู้การป้องกันและการแก้ไขปัญหายาเสพติด และสนับสนุนผลงานศิลปะ
ยุทธศาสตร์ที่
ยุทธศาสตร์ที่ 3
3 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เช่น การดูงาน To Be Number One ต้นแบบระดับประเทศ การลงนาม MOU การดำเนินงานระหว่างชมรม To Be Number One
ทุกท่านเห็นแล้วว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมา ทางชมรมของเราได้พยายามสร้างกระแสของชมรมให้สมาชิกในโรงเรียนได้รับรู้ถึงความสำคัญในการแก้ไขปัญหายาเสพติด และทางโรงเรียนของเราได้มีผลิตภัณฑ์ที่สามารถช่วยให้สมาชิกที่ติดบุหรี่ได้ลด ละ เลิกบุหรี่ นั่นคือยาดมสมุนไพรเลิกบุหรี่ค่ะ
จากสมาชิกที่ยอมรับว่าตนเองติดบุหรี่ ทั้งบุหรี่มวนและบุหรี่ไฟฟ้าจำนวน 15 คน บางรายได้โทรปรึกษาสายด่วน แต่ก็ไม่สามารถเลิกขาดได้ เนื่องจากนิโคตินเป็นสารที่ทำให้สมองติดยามากที่สุด จึงปรึกษากับคุณครูในชมรมว่าอยากทำผลิตภัณฑ์เลิกบุหรี่ จึงค้นหาข้อมูลและพบว่าสมุนไพรไทยหลายตัวมีฤทธิ์ช่วยเลิกบุหรี่ เช่น กานพลู พริกไทยดำ มะนาว มะขามป้อม หญ้าดอกขาว และรางจืด
สมุนไพรที่ทางชมรมได้นำมาใช้คือ 1. กานพลู 2. พริกไทยดำ 3. เมนทอล และ 4. พิมเสน
จากผลการทดลองการใช้ยาดมสมุนไพรเลิกบุหรี่ค้นพบว่า สมาชิกของชมรมร้อยละ 80 มีความพึงพอใจหลังจากที่ได้ใช้ยาดมสมุนไพรเลิกบุหรี่ค่ะ
จากการดำเนินกิจกรรมของชมรม To Be Number One โรงเรียนแย้มจาดวิชานุสรณ์ สำนักงานเขตบึงกุ่ม กรุงเทพมหานคร จะดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เยาวชนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงได้ห่างไกลจากยาเสพติด ทำหน้าที่คอย ปรับทุกข์ผูกมิตร และให้โอกาสเยาวชนกลุ่มเสี่ยงได้กลับตัวกลับใจเป็นคนดีและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้น
จากความหมายของคำขวัญ การเป็นหนึ่งทุกคนเป็นได้ เพราะทุกคนต่างมีดีอยู่ในตัวเอง หากค้นพบสิ่งที่ตนเองชื่นชอบ สนใจและมีความถนัด สามารถฝึกฝนจนเป็นผลสำเร็จได้ ทำแล้วมีความสุข มีความเชื่อมั่น และมีความภาคภูมิใจ
พวกเราขอเป็นแรงผลักดันให้เยาวชนคนไทยห่างไกลยาเสพติด ขอบคุณค่ะ